สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้นะฮะ Instagram นะฮะของเจนนี่ก็มียอดผู้ติดตามถึง15ล้านแล้วนะครับโดยเจนนี่เนี่ยถือเป็นไอดอลเคป๊อปหญิงคนที่2ที่ทำได้คนแรกคือตาลิสนั่นเอง เอาแล้ววันนี้นะครับผมก็มาแจ้งข่าวให้ทราบเฉยๆนะครับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวจะลองอ่านคอมเมนต์ดูแล้วกันเนาะ ก็เป็นคอมเมนต์ในเพจ BLACKPINK YG Thailand นะครับ ซึ่งเพจนี้นะครับก็ได้มีการมาโพสต์นะครับผม แจ้งข่าวให้ชาวบิงได้ทราบนะครับผมก็มาแจ้งข่าวให้ชาวบิง YouTube ได้ทราบเช่นกันครับ ก็ชาวเน็ตก็บอกว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันพามพามอะไรอย่างนี้ เรียกได้ว่าตามมาติดๆโรเซ่ก็ขึ้นมาแซ่บมากอะไรแบบนี้ เพราะว่ากุ้งเก่งตัวนั้นอะไรอย่างนี้เนาะ อ๋อคนนี้เขาบอกเพราะว่ากุ้งเก่งตัวนั้น ขึ้นเวทีที่โคเชล่าเมื่อวาน ตกแฟนคลับฝั่งนู้นได้เยอะมากปลื้มปริ่มอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมก็มาแจ้งข่าวให้ทราบเฉยๆเนาะว่าตอนนี้เนี่ย เธอเป็นผู้หญิง K-POP นะครับผมเธอเป็นไอดอล K-POP หญิงคนที่2ที่ทำได้แล้วนะครับสำหรับยอด Follow ใน IG 15 ล้านผู้ติดตามครับ ใครไป Follow บ้างเอ่ยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับผมถ้ายังไงก็เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้ขอฝากไลฟ์สดนี้ไว้ด้วยนะครับน้องๆถ้าใครที่อยากจะมาพูดมาคุยกันแล้วก็กดได้ที่ลิงก์ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก็จะมีลิงก์ไลฟ์สดอยู่เนาะมาพูดคุยข่าวบันเทิงกันได้นะครับ ขอแนะนำอะไรอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากน้องๆที่เข้ามาแล้วก็รำคาญข้อความที่แบบว่าเป็นสแปมอ่ะข้อความที่พิมพ์ข้อความซ้ำๆอ่ะน้องก็กดบล็อกคนนั้นไปเลยนะเพราะว่าส่วนมากคนนั้นเป็นชาวต่างชาตินะไม่รู้ว่าเป็นบอท ของชาวต่างชาติมาปั่นหรือว่ายังไงนะครับเนี่ยพิมพ์แต่ข้อความซ้ำๆนะ กดบล็อกไปเลยนะน้องๆนะ เพราะว่าจะได้ไม่รบกวนแชทของเราเนาะ โอเคครับลาไปก่อนสวัสดีครับ